This is the Standard Podcast. Eye opening for your ears. 8 Minute History.
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในเรื่องของการขยายเส้นทางทางการค้านะครับของสาธารณรัฐดัตช์นะครับว่าพวกเขาเดินทางไปสู่ตะวันออกไกลด้วยการมัดบริษัท 12 บริษัทรวมกันครับแล้วตั้งชื่อว่าบริษัท VOC หรือว่า Verenigde Oost-Indische Company หรือว่า Dutch East India Company ที่เดินทางนะครับไปไกลโน่นเลยถึงอินโดนีเซีย คำถามต่อมาครับที่บอกว่าเป็น multinational company หรือว่าบริษัทข้ามชาติบริษัทแรกๆแล้วก็ให้การริเริ่มหลายอย่างด้วยกันนะครับเช่นการเข้าไประดมทุนการก่อกำเนิดของตลาดหลักทรัพย์เรื่องของการเริ่มต้นของการประกันภัยเรื่องของการประกันชีวิตทำไมจึงเป็นเช่นนั้นเรามาดูแบบนี้ครับว่าในการเดินเรือในยุคดังกล่าวครับก็คือศตวรรษที่ 16 17 ใช้เงินเยอะความเสี่ยงสูงครับรัฐของดัตช์เองในตอนนั้นไม่มีเงินแล้วครับไม่สามารถที่จะให้รัฐเนี่ยสนับสนุนได้ดังนั้นจึงมีการพัฒนากลไกระดมทุนเข้ามาและนั่นคือจุดเริ่มต้นของตลาดหุ้นที่อัมสเตอร์ดัมนั่นแหละครับ นั่นก็คือการกำเนิดขึ้นนะครับของ VOC หลักการง่ายๆคืออะไรครับเมื่อมีบริษัท VOC บริษัท VOC แถลงแผนธุรกิจกันก่อนเดี๋ยวเราจะมีเรือกี่ลำต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการพัฒนาเรือต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการเตรียมการเดินทางเดินทางไปแล้วใช้เวลาเท่าไหร่จากนั้นนำเอาเครื่องเทศจากตะวันออกไกลกลับเข้ามาขายแล้วเมื่อขายในยุโรปโดยการใช้เมืองตัวเองรอตเทอร์ดัมอัมสเตอร์ดัมเข้าไปสู่ทั่วภูมิภาคยุโรปแล้วตัวเองจะได้กำไรเท่าไหร่ผลตอบแทนจากหุ้นที่แต่ละคนลงไปนั้นเป็นอย่างไรสิ่งเหล่านี้เองนะครับก็เลยทำให้พวกดัตช์กลายเป็นจุดกำเนิดของรูปแบบการทำธุรกิจข้ามชาติในยุคปัจจุบันตั้งแต่เริ่มต้นการระดมทุนการประกันสินค้า พูดถึงเรื่องการประกันครับอย่างที่บอกเรือในยุคปัจจุบันครับเป็นเรือจากอุตสาหกรรมครับเป็นเรือเหล็กครับมีเทคโนโลยีครับแต่ว่าในยุคอดีตครับเรือที่ว่าถึงเป็นเรือใบนะครับไม่ได้เป็นเรือใบในยุคอุตสาหกรรมการเดินเรือเองมีความเสี่ยงสูง โดยเฉพาะยิ่งนะครับจากเรื่องของคลื่นลมและภูมิอากาศดังนั้นกิจการประกันภัยจึงถือกำเนิดขึ้นครับและที่แรกก็คือที่นี่เลยนะครับก็คือสาธารณรัฐดัตช์นะครับหากว่าไปแล้วนะครับถ้าเกิดว่าเรือไปแล้วไม่กลับมาบริษัทที่มีการรับเบี้ยประกันภัยไปแล้วก็จะมีการจ่ายค่าสินไหมทดแทนแต่ถ้าเกิดว่าไปแล้วเรือกลับมาปลอดภัยพวกเขาก็เก็บเบี้ยตรงนั้นแหละครับกลายมาเป็นรายได้แน่นอนนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เองครับทำให้เรื่องเทคนิคการต่อเรือการเดินเรือจำต้องมีการพัฒนามากขึ้นเพราะบริษัทประกันเองก็ไม่อยากที่จะไปรับความเสี่ยงค่อนข้างเยอะสิ่งเหล่านี้เองความเสี่ยงลดลงวิทยาการสูงขึ้นผลกำไรก็เยอะขึ้นด้วยและนี่แหละครับก็คือจุดเริ่มต้นของหลายสิ่งหลายอย่างบนโลกเศรษฐกิจในศตวรรษของเราซึ่งถือกำเนิดขึ้นในยุคที่ดัตช์นั้นเป็นมหาอำนาจของโลกครับ ก่อนที่จะไปดูการขยายตัวต่อไปนะครับไหนๆพูดถึงดัตช์กับอินโดนีเซียไปแล้วนะครับที่พวกเขาไปค้าขายสินค้าที่นี่มาดูครับว่าเริ่มต้นดัตช์ไปค้าขายคนท้องถิ่นเองให้การต้อนรับค่อนข้างดีเพราะแตกต่างไปจากพ่อค้าโปรตุเกส ชะไหนจึงกลายมาเป็นเจ้าอาณานิคม ที่ครองอำนาจนะครับที่อินโดนีเซียมายาวนานตั้งแต่ต้นศตวรรษที่ 17 จนกระทั่งถึงสิ้นสงครามโลกครั้งที่ 2 หลังจากที่พวกดัตช์ครับค้าขายได้ระยะหนึ่งครับในที่สุดในปี 1609 ครับพวกดัตช์ไม่ได้มองแต่เพียงแค่การเอาสินค้าจากคนพื้นเมืองไปขายแต่ต้องการที่จะควบคุมพื้นที่ดังกล่าวเป็นของตัวเองครับถามว่าทำไมจึงมีการเปลี่ยนแนวความคิด เริ่มต้นเรื่องปี 1609 ครับกองเรือของปีเตอร์วิลเลมส์แวร์โฮฟเดินทางไปค้าขายระหว่างการเจรจากับคนพื้นถิ่นครับคนพื้นเมืองสังหารแวร์โฮฟและคนเรือ 42 คนสาเหตุเพราะตกลงกันกับผู้นำพื้นเมืองที่เกาะบันดาทางตะวันออกของชวาเนี่ยไม่ได้ หนึ่งในคนเรือครับได้แก่ยานเพเทอร์โซนโคน ซึ่งเป็นคนพื้นเพเป็นคนยิวนะครับแต่ว่ามาตั้งถิ่นฐานกลายเป็นคนแคลวินิสต์ก็คือเข้ารีตกลายเป็นคนนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาลวินิซึม แล้วก็กลายเป็นพลเมืองเสรีของดัตช์ไปแล้วชายคนนี้ครับเห็นพฤติกรรมดังกล่าวก็คือการสังหาร นายเรือและคนเรือ 42 คนของคนพื้นเมืองในชวาได้มีการรายงานนะครับและทำข้อแนะนำไปสู่บริษัท VOC ที่อัมสเตอร์ดัม ต่อมาครับตัวเขาได้รับการเลื่อนตำแหน่งและถูกส่งกลับไปที่ชวาใหม่ มีสำนักงานนะครับที่แรกก็คือที่เมืองบันเทนและที่ที่2คือพื้นที่ใกล้ๆที่ปัจจุบันเป็นจาการ์ตาเมืองหลวงอินโดนีเซีย ตัวเขาเองก็คือยานโคน ตระหนักดีนะครับว่าการควบคุมคนพื้นเมืองด้วยกำปั้นเหล็กน่าจะเป็นวิธีที่ดีกว่าเดิมเพราะวิธีเดิมครับคือการเจรจาและก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าผลการเจรจาจะออกมาอย่างไรเจอความเสี่ยงตลอดเวลาดังนั้นครับในปี 1621 ครับโคนตัดสินใจใช้กำลังพิชิตคนพื้นเมืองที่หมู่เกาะบันดา นอกจากกำลังดัตช์แล้วนะครับเขายังได้มีการจ้างทหารรับจ้างจากญี่ปุ่นพูดง่ายทั้งทางซามูไรและนินจาเข้าไปในปฏิบัติการนี้ด้วยสังหารคนพื้นเมืองไป 14,400 คน และเลือกเมืองที่ปัจจุบันคือเมืองจาการ์ตาเป็นฐานที่มั่นเรียกชื่อเมืองนี้ใหม่ว่าเมืองบาทาเวียต้องบอกนี่ครับว่าบาทาเวียหรือที่คนไทยเรียกปัตตาเวียเป็นชื่อภาษาดัตช์นะครับ ตัวเขาเองก็คือยานเพเทอร์สันโคนคือวีรบุรุษแห่งชาติดัตช์ที่ทำให้ดัตช์กลายมาเป็นผู้ครอบครองการค้าในตะวันออกไกลแต่อีกด้านหนึ่งครับตัวเขาคือบุคคลที่ถูกขนานนามว่าเป็นผู้ปกครองมือเปื้อนเลือดชาวดัตช์ในตะวันออกไกล ฉายาของเขาคือ Butcher of Banda และนั่นครับคือจุดเริ่มต้นของการครอบครองอินโดนีเซียของดัตช์ที่ดำเนินมาต่อเนื่องจนกระทั่งสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่ 2 ในกลางศตวรรษที่ 20 แน่นอนว่านอกไปจากอินโดนีเซียจะได้ครอบครองเครื่องเทศแล้ว ต่อมาเมื่อโลกนี้ให้ความสำคัญกับน้ำมัน น้ำมันดิบเชื้อเพลิงฟอสซิลอินโดนีเซียก็เป็นแหล่งของน้ำมันและพลังงานอีกหลากหลายอินโดนีเซียในช่วงนั้นเองภายใต้การปกครองของชาวดัตช์ก็เลยกลายเป็นที่ต้องการของชาวดัตช์สืบมาในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมด้วย นอกจากนี้ครับพวกเขาเดินทางใกล้ออกไปจากอินโดนีเซีย และพวกเขาก็พบกับพื้นที่ครับ พื้นที่นี้พวกเขาตั้งชื่อว่า นิวซีแลนด์จำได้ไหมครับว่าหนึ่งในจังหวัดของดัตช์มีชื่อว่าเซลันด์ พวกเขาตั้งว่าที่นี่แหละคือเกาะเซลันด์ใหม่ จึงเรียกพื้นที่ที่ปัจจุบันคือนิวซีแลนด์ว่านิวเซลันด์ นอกไปจากนี้ครับพวกเขาเดินเรือลงไปอีกไปที่เกาะที่ปัจจุบันเรียกกันว่าทัสมาเนียอยู่ที่ตะวันออกเฉียงใต้สุดเลยของอนุทวีปออสเตรเลีย ตั้งชื่อตามผู้ค้นพบที่มีชื่อว่าแอเบล จานโซน ทัชมัน นักเดินเรือของบริษัท VOC ที่เดินเรืออยู่บริเวณดังกล่าวก็คือพื้นที่ออสเตรเลีย ระหว่างปี 1642 ถึง 1644 นี่แหละครับ ทีนี้ไปดูทางใต้ Southern Hemisphere กันบ้างครับ ก็คือใต้เส้นศูนย์สูตร ด้วยการที่พวกเขาเดินทางสู่มหาสมุทรอินเดียมายังพื้นที่ของเราก็คือตะวันออกไกล ด้วยการลงจากใต้เนเธอร์แลนด์นะครับแล้วมาที่แหลมกูดโฮปผู้ค้นพบเส้นทางตรงนั้น และไปหยุดพักที่นั่นคนแรกคือบาโตโลมิวดิอัสชาวโปรตุเกสในยุคแรกของ Age of Exploration ในจุดนั้นเองครับ เช่นเดียวกันกับพวกดัตช์พวกดัตช์ล่องเรือลงมาสู่แอฟริกาลัดเลาะขอบนะครับไปยังพื้นที่ที่เป็นโกลด์โคสต์นั่นก็คือกานาในปัจจุบัน และลงมานะครับถึงปลายแหลมกูดโฮป จุดนั้นครับในแง่ของการเดินเรือแล้ว คือจุดกึ่งกลางการเดินทางจากเนเธอร์แลนด์ไปสู่ปลายสุดนั่นก็คือที่อินโดนีเซียนั่นเองครับ ระหว่างการเดินทางแน่นอนเรือจำเป็นต้องมีการเติม supply หรือบรรดาอาหารบรรดาน้ำจืด และจุดนั้นเองครับตรงแหลมกูดโฮปครับ ชาวดัตช์ไม่ได้แค่ไปแวะนะครับพวกเขาลงไปตั้งถิ่นฐานที่แหลมกูดโฮปจนกลายเป็นเคปโคโลนีในปี 1652 1795 นู่นเลยนะครับ นักเดินเรือชาวดัตช์ครับที่วางรากฐานการปักหลักที่ปลายสุดของแอฟริกา มีชื่อว่ายานวานเรเบกที่กลายมาเป็นผู้บัญชาการใหญ่ของดัตช์ที่แหลมกูดโฮปในปี 1652 ครับหลังจากที่เดินทางไปด้วยเรือสองลำได้แก่เรือที่มีชื่อว่าโดรเมดาริสและเฮอร์เดอร์โฮเพอร์ ด้วยการที่เคปหรือว่าพื้นที่ปลายสุดของแหลมกูดโฮปเป็นที่มั่นของพวกเขา จึงไม่น่าแปลกใจล่ะครับว่าที่ในปัจจุบันเวลาเราไปที่แอฟริกาใต้ เราจะพบเห็นคนแอฟริกาใต้ผิวขาวเยอะๆ พวกนี้ครับก็คือฝรั่งดัตช์ ที่เข้าไปยังพื้นที่ดังกล่าว และพวกเขาก็มีอิทธิพลนะครับต่อภาษาต่างๆของแอฟริกา ภาษาหลักของแอฟริกาใต้คืออาฟริกันส์เป็นภาษาที่ได้รับอิทธิพลนะครับจากภาษาดัตช์ผสมไปกับภาษาท้องถิ่นเล็กน้อย ปัจจุบันยังคงเป็นภาษากลางของแอฟริกาใต้จวบจนปัจจุบันครับ พื้นที่ต่างๆ หลากหลายพื้นที่ในแอฟริกาใต้ จึงมีชื่อเป็นชื่อดัตช์นั่นเองครับ นักการเมืองของแอฟริกาใต้ที่เป็นฝรั่งขาวจึงมีชื่อเป็นดัตช์สาเหตุก็เพราะมันมาจากตรงนี้นี่แหละครับ เล่ามาตั้งนานนะครับ เส้นทางตรงนี้นี่เองครับ คือเส้นทางที่ดัตช์เดินเรือมาที่พื้นที่ของเรา และหนึ่งในนักเดินเรือที่เดินทางมาถึงบ้านเราประเทศไทยในยุคปัจจุบัน หรืออยุธยาในยุคดังกล่าว ก็คือเยเรมีสฟานฟลีตคนไทยเรียกกันว่าวันวลิตละครับ ฟานฟลีตคนนี้ครับเดินทางมาตามเส้นทางการค้าตรงนี้ ความน่าสนใจก็คือว่าถ้าไม่นับอินโดนีเซียแล้ว พวกเขาไม่เคยเน้นการขยายอำนาจทางการทหารและการเมือง ก็เลยทำให้พวกเขาได้รับอนุญาตให้ค้าขายกับรัฐโชกุนในญี่ปุ่น ที่นางาซากิในปี 1640 และเช่นเดียวกันครับ พวกเขาคือฝรั่งชาติเดียวที่ได้รับการอนุญาตให้ค้าขายกับราชสำนักต้าหมิง สิ่งเหล่านี้เองครับ เวลาที่เขาเดินทางมาที่อยุธยา เช่นเดียวกันครับ พวกเขาเน้นมาค้าขาย ไม่ได้เน้นการเข้ามามีอิทธิพลทางการเมืองเหนือพื้นที่อยุธยา เช่นเดียวกันครับ และทั้งหมดนี้เองครับ ก็คือการแผ่ขยายอำนาจสู่ตะวันออกไกลในชื่อของ VOC Dutch East India Company แต่เดี๋ยวก่อนครับ พวกดัตช์ไม่ได้มาเฉพาะซีกตะวันออกแต่เพียงอย่างเดียวครับ พวกเขายังมีความทะเยอทะยานในการเดินทางสู่ทิศตะวันตก เพราะไหนๆแล้วครับ ในยุคที่สเปนสิ้นอำนาจไปแล้ว เส้นทางโล่งมาก ในปี 1621 ครับ หรือว่า 19 ปีหลังการก่อตั้งบริษัท VOC พวกเขาเห็นช่องทางในการเดินเรือสู่ตะวันตกข้ามแอตแลนติกได้ด้วยเช่นเดียวกัน แต่ต้องไม่ลืมนะครับว่า พื้นที่แผ่นดินใหม่หรือว่า Nueva Terra ก็คือทวีปอเมริกา หลังจากการค้นพบของโคลัมบัสในปี 1492 นะครับ ในช่วงเวลาดังกล่าวครับ สเปนเข้าไปตั้งรกรากในพื้นที่อเมริกาใต้ ในขณะที่พวกอังกฤษเองครับ ก็เดินหน้าเข้าไปลงหลักปักฐานที่เวอร์จิเนีย ที่ในปัจจุบันเรียกว่านิวอิงแลนด์ ฝรั่งเศสเองครับก็เดินหน้าเข้าไปจับจองดินแดนใหม่กันอย่างคึกคัก สเปนครับถึงแม้จะพ่ายศึกอาร์มาดาไปแล้ว แต่พวกเขายังคงมีอิทธิพลในแผ่นดินใหม่ก็คือที่อเมริกาในซีกใต้ก็คืออเมริกาใต้คำถามก็คือว่าถึงแม้ว่าอิทธิพลจะโล่งแต่ชาติต่างๆไปครอบครองพื้นที่แล้ว เหลืออะไรให้กับชาวดัตช์บ้าง ดัตช์เองครับคิดอยู่ พื้นที่นี้เป็นพื้นที่ใหม่ ไม่อยากที่จะหลุดโอกาสครับ แต่ทำยังไงไม่ทับเส้นทาง พวกเขาจึงมีแนวความคิดใหม่ครับ พวกเขารู้แล้วว่าโลกใบนี้มีมหาสมุทรที่เรียกว่าแปซิฟิก จะทำอย่างไรหนอที่พวกเขาจะสามารถที่จะส่งเรือ เดินทางจากทะเลเหนือบ้านของพวกเขา ไปยังแอตแลนติก จากนั้นข้ามไปสู่แปซิฟิกได้โดยไม่ทับเส้นกับใคร วิธีที่เขาคิดครับ เอาแบบนี้เดินเรือขึ้นทางเหนือครับ เหนือไปกว่าแคนาดาอีกนะครับ จากนั้นถ้าเราเดินอ้อมโลกไปทางทิศเหนือ ความท้าทายครับ คือการเจอกับน้ำแข็งและการเจอกับหิมะมหาศาล แต่เส้นทางนั้นอาจจะกลายเป็นโอกาสใหม่ของชาวดัตช์เขาเรียกเส้นทางนั้นเรียกว่า Northern Passage แปลว่าอะไรครับ เขาต้องการเดินเรือจากยุโรปข้ามแอตแลนติก ข้าม Northern Passage ก็คือติดขั้วโลกเหนือ แล้วเดินทางไปยังแปซิฟิก เพื่อที่จะได้เจอกับเอเชียด้วย แน่นอนนะครับว่าทิศทางทางนี้ท้าทายมหาศาลแล้วครับ ในปี 1610 ครับ พวกเขาจ้างนักเดินเรือชาวอังกฤษที่มีชื่อว่าเฮนรี่ ฮัดสันเดินทางสำรวจช่องทางที่เรียกกันว่า Northern Passage นึกไม่ออกครับ เวลาปกติคนเราเดินทางเรือ ก็จะเดินทางเรือนะครับ ตรงบริเวณละติจูดใกล้ๆกับเส้นศูนย์สูตรครับ อาจจะกว้างหน่อยครับ แต่ว่าอากาศนั้นอบอุ่น ถ้าเกิดใช้ละติจูดที่สูงๆ สั้นกว่าครับ แต่ปัญหาก็คือว่ามีความท้าทายเรื่องสภาพอากาศ อย่างไรก็ตามครับเฮนรี่ ฮัดสันนักเดินทางของอังกฤษ ตอบรับงานนี้จากทางดัตช์สิ่งที่เขาเจอครับไม่ผิดคาด เดินเรือขึ้นเหนือเข้าไปทาง Northern Passage เจออุปสรรคก็คือเส้นทางทางน้ำเป็นน้ำแข็งไม่สามารถเดินเรือผ่านได้ แต่แทนที่ฮัดสันครับวิญญาณนักผจญภัย แทนที่จะย้อนกลับไปที่มั่นเดิมที่อัมสเตอร์ดัม ตัวเขาเลือกที่จะล่องน้ำและหานะครับช่องทางทางน้ำที่จะพาเรือของเขานั้นไหลลงมาทางน้ำให้ได้ ปรากฏว่าหลังจากที่เรือล่องลงมาทางใต้ครับ เขาได้พบเกาะที่ห่างออกไปจากชายฝั่งอเมริกาเล็กน้อย แม่น้ำที่ไหลผ่านมาตรงนั้นยังไม่เคยมีใครพบมาก่อน ที่สุดครับแม่น้ำนั้นจึงได้มีชื่อว่าแม่น้ำฮัดสันไหลลงมาจากแคนาดา ลงมาสู่พื้นที่ที่คนดัตช์เห็นแล้วว่านี่แหละคือพื้นที่ใหม่ของเรา ชาวดัตช์ตั้งชื่อแม่น้ำว่าแม่น้ำฮัดสัน แต่ตั้งชื่อเกาะดังกล่าวนั้นว่านิวเนเธอร์แลนด์ เกาะนี้นะครับปัจจุบันถือว่าเป็นเกาะที่น่าจะมีราคาพื้นที่สูงที่สุดในโลกนี้แล้ว เพราะเกาะปัจจุบันเราเรียกนิวเนเธอร์แลนด์ว่าเกาะแมนฮัตตันนี่เองนะครับ พวกเขาครับเรียกว่านิวเนเธอร์แลนด์แต่แน่นอนคำว่ามหาอำนาจโลก ไม่ได้อยู่ยั้งยืนยงนะครับ ชาติอื่นๆมองเห็นพวกเขาแล้วบอกว่าเราอยากได้หลายๆอย่างที่เป็นของดัตช์เดี๋ยวกลับมาดูกันว่า ชาติที่เอาหลายสิ่งหลายอย่างจากดัตช์ไป จนดัตช์สูญเสียความเป็นมหาอำนาจนั้นคือชาติใด แต่ทีนี้ครับเราลองมาดูกันก่อนนะครับว่า บริษัทที่เดินทางไปทางตะวันออกชื่อว่า VOC แต่ทีนี้ครับถ้าจะเดินทางไปตะวันตกน่าจะต้องเปลี่ยนบริษัทครับ พวกเขาได้มีการตั้งบริษัทที่มีชื่อว่า KVC GWC ถ้าเกิดว่าแปลเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆนะครับก็คือ Dutch West Indies Company ถ้าเป็นภาษาดัตช์นะครับ KVC ย่อมาจาก Geoctroyeerd West Indische Company แปลตรงๆเลยครับ บริษัทเวสต์อินเดียที่ได้รับอนุญาต Geoctroyeerd West Indische Company KVC ผู้ก่อตั้งหลักๆมีอยู่ 3 คนครับ ก็ได้แก่เคเนอร์โพลคนนี้ก็เป็นคนก่อตั้ง VOC เช่นเดียวกันวิลเลม อูเลนลิงส์และเคเซเดฟอเรสต์ นอกเหนือไปจากที่พวกดัตช์ครับข้ามทะเลไปที่พื้นที่นิวเนเธอร์แลนด์แล้ว ทางตอนกลางและตอนใต้ของทวีปอเมริกาครับ พวกเขาได้ครองพื้นที่ที่ปัจจุบันเป็นกายานาและสุรินามจึงอยู่ทางตอนเหนือของละตินอเมริกาด้วย สำหรับเส้นทางการค้าตรงนี้ครับ พวกดัตช์เองนะครับไม่ค่อยจะพูดถึงสักเท่าไหร่เลย แต่การค้าของบริษัทนี้ GWC Dutch West India Company มี trade route หรือว่าเส้นทางการค้าแบบที่เป็นสามเหลี่ยมนะครับ โดยมีสาธารณรัฐดัตช์ที่ยุโรปเป็นศูนย์กลาง มีโกลด์โคสต์ที่ปัจจุบันก็คือกานาที่แอฟริกาตะวันตกเป็นฐานที่ 2 และมีกายานาและสุรินามที่อเมริกาใต้เป็นฐานที่ 3 เป็นสามเหลี่ยมแห่งการค้าทางซีกตะวันตก พวกเขาค้าขายอะไรบ้าง พวกเขาล่องเรือครับจากทะเลเหนือในยุโรปลงใต้ครับ สินค้าที่พวกเขาลงใต้ไปที่แอฟริกาและโกลด์โคสต์ที่พวกเขาได้นั่นคือมนุษย์ พวกเขาจับคนแอฟริกันผิวดำมาขาย ลงเรือเป็นหลักร้อยกว่าคน จากนั้นข้ามแอตแลนติกครับไปยังพื้นที่ของพวกเขาที่อเมริกาใต้ เพื่อขายทาสผิวสีเหล่านี้ให้กับเจ้าอาณานิคมของพื้นที่ดังกล่าวนั่นก็คือสเปน หลังจากนั้นครับ พวกเขาก็เก็บเกี่ยวสินค้าในพื้นที่ดังกล่าว เช่นเครื่องเทศ น้ำตาลและสิ่งต่างๆ กลับไปขายครับ ถ้าไม่ส่งไปขายที่นิวเนเธอร์แลนด์ ซึ่งอาจจะเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับเขตอิทธิพลของอังกฤษ พวกเขาก็ส่งมันมาขายที่เนเธอร์แลนด์และในยุโรปต่อไป นี่คือพื้นที่ที่หลายคนบอกว่านี่แหละครับ คือ slave trade route เส้นทางการค้าทาสในยุคแรก ๆ ที่มีพวกดัตช์ภายใต้บริษัท KVC GWC นี่แหละครับ เป็นผู้ที่ครองอิทธิพลอยู่ แต่แน่นอนครับ หลังจากที่พวกดัตช์สิ้นอิทธิพลครับ เส้นทางทางการค้าทาสนี้ก็เปลี่ยนมือไปสู่มือของคนอังกฤษ ที่สืบทอดสิ่งนี้ต่อมาอีกเป็นเวลานับร้อยปีด้วยกันนั่นเอง ถึงแม้ว่าดัตช์เองอาจจะนิยมที่จะพูดถึง VOC ครับ แต่เรื่องของ GWC Dutch West India Company คือสิ่งที่หลายๆคนไม่ลืมครับ เพราะมันลืมไม่ได้ นั่นคือส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลกนั่นเองนะครับ คนไทยครับพอได้ยินคำว่าบริษัท VOC ครับอาจจะตั้งคำถามว่า เขาอยู่ยาวนานขนาดไหน เขาอยู่ยาวนานมาทั้งหมด 197 ปีนะครับ เริ่มต้นปี 1602 ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงปี 1799 ครับ ถ้าเทียบง่ายครับ อายุของ VOC อยู่ในยุคครึ่งหลังของอยุธยา ตั้งแต่ราชวงศ์ปราสาททอง บ้านพลูหลวง ต่อมายุคธนบุรี ยุคสมัยของรัชกาลที่ 1 ต้นรัชสมัยของกรุงรัตนโกสินทร์นั่นเอง กลับมาดูที่การเมืองภายในของสาธารณรัฐดัตช์กันบ้างนะครับ ถึงแม้ว่าชื่อจะเป็นคำว่าสาธารณรัฐนะครับ แต่ว่าพวกเขามีผู้นำจำได้ไหมครับ บุตรชายของวิลเลมออฟออเรนจ์ที่มีชื่อว่ามอริสนะครับ แล้วก็อีกคนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือโยฮันฟันโอเดนบานาเวลต์นะครับสองคนนี้เนี่ยนะครับ เป็นผู้ก่อกำเนิดสาธารณรัฐดัตช์ขึ้นมา พวกเขาร่วมมือกันในช่วงตอนต้น ดังนั้นครับรัฐดัตช์ในช่วงเวลาดังกล่าว มีคนที่เป็น stadtholder เป็นเหมือนเป็นผู้ปกครอง แล้วก็มีสภา หน้าตาของสาธารณรัฐเนี่ยอาจจะเป็นสาธารณรัฐ แต่ว่ามีบุคคลที่ลักษณะคล้ายๆกันกับเป็นประมุขเป็นผู้ปกครองอยู่ด้วย พูดง่ายในทางปฏิบัติแล้วจะบอกว่าเป็นสาธารณรัฐ 100% ก็อาจจะไม่ได้ ทีนี้ครับด้วยมิติความมั่นคงของรัฐเกิดใหม่ทำให้มีการสู้รบและมีการเจรจากับต่างชาตินะครับเพื่อที่จะทำให้ดัตช์นี้สามารถที่จะยืนได้ในเวทีโลก บุคคลที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนผู้แทนของดัตช์ในยุโรปในช่วงเวลาดังกล่าว เพื่อเข้าพบกับประมุของค์สำคัญของยุโรปในช่วงเวลานั้น เพื่อสร้างเสถียรภาพนะครับก็ได้แก่โยฮันฟานโอเดนบานาเวลที่ทำหน้าที่เป็นเหมือนหน้าต่างการทูตของดัตช์ในช่วงนั้น ตัวเขาเข้าพบกับพระราชินีอลิซาเบธที่1นะครับตามด้วยการเข้าเฝ้ากษัตริย์เจมส์ที่1แห่งอังกฤษแห่งสจวตเข้าเฝ้าพระเจ้าเฮนรี่ที่3แห่งฝรั่งเศส รวมถึงการเจรจาสันติภาพกับสเปนครับหน้าที่นี้เป็นของโยฮันฟานโอเดนบานาเวล เบื้องต้นเลยครับทางโอเดนบานาเวลกับมอริสเข้ากันได้ดีครับแต่จากการที่ทั้งสองฝ่ายเองอาจจะมีแนวความคิดที่แตกต่างเกี่ยวกับสถานภาพของดัตช์ในการเมืองระหว่างประเทศ โดยเฉพาะครับการลงสัญญานะครับการลงนามในเจรจาสันติภาพกับสเปน ซึ่งโอเดนบานาเวลเชื่อว่าสำคัญ แต่ทางด้านของมอริสแห่งนัสเซาออเรนจ์บอกว่ามันไม่สำคัญ จึงเริ่มต้นมีความเห็นต่าง ท้ายที่สุดครับจบลงด้วยการที่มอริสสั่งประหารโยฮันฟานโอเดนบานาเวลในปี 1619 จากกรณีความเห็นต่างในเรื่องของท่าทีต่อสเปน ในเรื่องการต่อสู้ครับอย่างที่ได้บอกไปแล้วครับ คนดัตช์เองจะมีแนวความคิดแบ่งออกเป็น2ฝ่าย ก็คือฝ่ายที่ชื่อว่านิยมการปกครองโดยเจ้าก็คือ Orange กับฝ่ายที่นิยมการปกครองด้วยสภาจากรัฐต่างๆ ท้ายที่สุดครับสู้กันไปมาท่ามกลางยุคที่ดัตช์นั้นมีการขยายอำนาจสู่เวทีโลก แต่ว่าคงไม่ใช่แค่ประเด็นการเมืองนะครับที่ทำให้ดัตช์นี้เนี่ยค่อยๆร่วงโรยลงไปทีละน้อย ประการแรกจำได้ไหมครับ คือเรื่องของตัวสงคราม เราบอกว่ามีสงคราม 80 ปีกับสเปน ก็แสดงว่ามันไม่ได้จบลงทันทีที่สาธารณรัฐดัตช์เนี่ยเริ่มต้นขึ้นนะครับ เพราะว่ามันดำเนินการยืดเยื้อยาวนานถึงปี 1641 มีความหมายนะครับว่า ดัตช์เองจะต้องเสียทรัพยากรและกำลังคนไปในเรื่องการสงคราม นอกจากนี้ครับ หลังจากยุคของทิวเดอร์พระราชินีเอลิซาเบธที่ 1 The Golden Age อังกฤษเองครับ เริ่มต้นยุคใหม่นั่นคือยุคของสจวต ตามมาด้วยยุคของโอลิเวอร์ครอมเวล อังกฤษเองครับ หลังจากยุคของครอมเวลจบลงแล้ว พวกเขาเริ่มต้นมีเสถียรภาพในการเมืองภายในประเทศ พวกเขาจึงเริ่มต้นสร้างความแข็งแกร่งในเรื่องของเรือรบ และหันกลับมาแย่งอิทธิพลทางทะเลกับดัตช์ คำถามหลายท่านอาจจะมีคำถามนะครับว่าจริงๆแล้วอังกฤษชนะสเปนไปแล้วเนี่ยทำไมอังกฤษไม่เป็นเจ้าโลกตั้งแต่ปี 1588 ทำไมกลายเป็นดัตช์ที่ก้าวเข้ามาเป็นมหาอำนาจในเรื่องการค้าโลกคำตอบเป็นเพราะแบบนี้ครับ จบสิ้นรัชสมัยของพระราชินีเอลิซาเบธที่ 1 พระนางไม่มีทายาทราชวงศ์ทิวโดร์จึงสิ้นสุดไปด้วย หลังจากนั้นครับเริ่มต้นยุคสจวตนะครับเพราะว่าสจวตเนี่ยเป็นโปรเตสแตนต์โดยพระเจ้าเจมส์ที่ 1 แห่งอังกฤษ ยุคของสจวตในช่วงเริ่มต้นถ้าใครจำได้นะครับเป็นยุคที่มีความวุ่นวายมากๆครับเพราะพระเจ้าชาลส์ที่1นะครับมีความขัดแย้งกันกับพวกที่นิยมรัฐสภานำโดยโทมัสแฟร์แฟกซ์และโอลิเวอร์ครอมเวลล์นำไปสู่สงครามกลางเมืองในปี 1642 ครับหลังจากนั้นครับพอสิ้นสุดสจวตในยุคที่ 1 ครับการปกครองที่เรียกกันว่า Interregnum หรือในยุคที่อังกฤษไม่มีกษัตริย์ช่วงนั้นโอลิเวอร์ครอมเวลล์ใช้เวลาในการที่จะรวบรวมพื้นที่ต่างๆในบริเตนใหญ่กล่าวคือไอร์แลนด์และสกอตแลนด์ดังนั้นจึงไม่มีเวลาในการที่จะขยายอิทธิพลนะครับนอกพื้นที่ของบริเตนใหญ่สักเท่าไหร่เลย หลังจากนั้นครับในยุค Restoration การที่พระเจ้าชาลส์ที่ 2 กลับมาครองอำนาจในอังกฤษ อังกฤษจึงได้เริ่มต้นในการที่จะสร้างความเข้มแข็งให้กับกองทัพเรือ และสิ่งที่พวกเขาทำไม่ใช่ที่ไหนเลยครับพวกเขาหันไปมองเจ้าอิทธิพลเส้นทางการค้าโลกและเริ่มต้นประกาศสงคราม Anglo-Dutch War ที่มีด้วยกันทั้งสิ้น 4 ครั้งตั้งแต่ปี 1652 เรื่อยมาจนปี 1784 สงครามเหล่านี้เองครับ ทำให้ทางด้านของดัตช์เองใช้เงินมากมายมหาศาลในการทำสงครามจนแทบไม่เหลือในการพัฒนาเรือสินค้าด้วย หลังจากการที่อังกฤษนั้นเริ่มต้นขยายแสนยานุภาพหลังจากยุค Restoration ครับอังกฤษเองเริ่มต้นมีเสถียรภาพการเมืองภายในประเทศสิ่งนั้นเองครับทำให้พวกเขาประกาศสงครามกับพวกดัตช์และนำไปสู่การที่สาธารณรัฐดัตช์นั้นค่อยๆหมดอำนาจไปแต่ละที่ถ้าหากว่าเราดูนะครับอำนาจของดัตช์ในพื้นที่ต่างๆค่อยๆถดถอยลงอังกฤษเองเริ่มต้นเข้าไปแทนที่มหาอำนาจดัตช์ในหลากหลายพื้นที่ด้วยกันนะครับไม่จะเป็นเส้นทางการเดินเรือที่พวกเขาเดินทางลัดเลาะเส้นทางของดัตช์ พวกเขาขยายอิทธิพลเข้าไปที่แอฟริกาตะวันตก ยึดเส้นทางการค้าทาสมาจากดัตช์จากนั้นพวกเขาลงไปมีความขัดแย้งกับพวกดัตช์ที่เคปคอโลนีก็คือพื้นที่ปลายสุดของแหลมกูดโฮป พวกอังกฤษเดินหน้าเข้าไปค้าขายที่อินเดียพวกอังกฤษเข้ามาขยายอิทธิพลที่ช่องแคบมาลากาแน่นอนนะครับว่าเส้นทางการค้าเหล่านี้คนที่เป็นเจ้าอิทธิพลเดิมคือดัตช์ สิ่งนี้เองครับนำไปสู่การที่ Golden Age ของดัตช์หรือว่ายุคทองของดัตช์นั้นค่อยๆเสื่อมลงไปทีละน้อยทีละน้อยนั่นเองครับยุคทองของดัตช์ถามว่าสิ้นสุดปีไหนสิ้นสุดลงอย่างเป็นทางการนะครับในปี 1672 ที่เรียกกันว่าปี Rampjaar หรือปีแห่งโศกนาฏกรรม หรือแปลง่ายๆว่าปีแห่งความชิบหายนี่แหละครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าแรงกดดันจากภายนอกนะครับ มหาอำนาจอังกฤษดังที่ได้กล่าวไปแล้ว ฝรั่งเศสเองซึ่งเป็นเพื่อนบ้านก็ไม่พอใจเช่นเดียวกัน ในปี 1672 ครับ ฝรั่งเศสสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 14 ประกาศสงครามที่อังกฤษเข้าไปร่วมสังฆกรรมด้วย ถามว่าฝรั่งเศสทำอะไร ปิดน่านน้ำการค้าขายของดัตช์นะครับ และในปีนั้น 1672 คือปีที่นักการเมืองผู้ทรงบารมีของสาธารณรัฐดัตช์มีชื่อว่ายอฮัน เดวิตถึงแก่อสัญกรรม หลังจากถูกลอบสังหารด้วยการถูกแทง และนี่เองครับ ก็คือทำให้ฝั่งนิยม Orange หรือฝ่ายนิยมกษัตริย์ของดัตช์กลับมามีอำนาจ ในยุคนั้นเองครับ คือยุคที่ดัตช์ไร้เสถียรภาพทางการเมืองภายใน และยังต้องต่อสู้กับอังกฤษและฝรั่งเศสอีกด้วย มิติทางการค้าครับ VOC เองแต่เดิมควบคุมเส้นทางทางการค้า พวกเขาขายเครื่องเทศ พวกเขาขายน้ำตาล แต่ที่สุดเมื่อ British East India Company เริ่มต้นครับ เข้าไปค้าขายในอินเดีย พวกเขาเริ่มต้นมีเครื่องเทศลักษณะคล้ายคลึงกัน พวกเขาเริ่มมีน้ำตาลเหมือนกัน สเปนเองครับยังมีอาณานิคมในอเมริกาใต้ พวกเขาผลิตน้ำตาลได้ที่บราซิล ที่คิวบา ดังนั้นเมื่อ supply ของสินค้าเหล่านี้ในโลกสูงขึ้น กำไรของสินค้าเหล่านี้ลดลง เพราะราคานั้นต่ำลง สิ่งนี้เองล่ะครับทำให้บริษัท VOC เริ่มต้นขาดทุน และต้องยุติกิจการหลังเป็นบริษัทข้ามชาติต้นแบบของโลกในปี 197 ทีนี้มาดูแง่การเมืองกันบ้างครับ ความผันผวนของโลกนะครับในปลายศตวรรษที่ 18 การประกาศเอกราชของสหรัฐอเมริกาต่อ British Empire การปฏิวัติฝรั่งเศส การก้าวขึ้นมาของสาธารณรัฐฝรั่งเศสครับ ส่งผลทำให้เกิดความวุ่นวายในการเมืองดัตช์อีกครั้งหนึ่ง เพราะมีการปฏิวัติ Batavian Republic พูดง่ายๆเป็นฝ่ายสาธารณรัฐใหม่ที่ได้รับอิทธิพลมาจากสาธารณรัฐของฝรั่งเศสในปี 1795 และทั้งหมดนี้เองคือการปิดฉากความยิ่งใหญ่ของยุค The Gouden Eeuw หรือว่า Dutch the Golden Age แต่อย่างไรก็ตามครับ ถึงแม้ว่ายุคทองของดัตช์จะจบสิ้นไปแล้วประมาณ 200 กว่าปีครับ แต่ว่ายุคนี้ถือเป็นต้นแบบมหาอำนาจที่เกิดขึ้นมาด้วยชาติเล็ก ด้วยวัฒนธรรมที่เปิดกว้าง วิถีชีวิตที่เปิดกว้างทำให้พวกเขาเป็นศูนย์รวมคนเก่งจากทุกสารทิศ กลายมาเป็นยุคแห่งความเรืองปัญญา นอกจากนี้ครับ ความกล้าหาญในการฝ่าคลื่นลมเดินหน้าไปเสี่ยงกับสิ่งที่พวกเขาไม่เคยเจอมาก่อนทำให้พวกเขาได้รับผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่จนประวัติศาสตร์โลกต้องจารึก แม้ว่าในปัจจุบันนี้นะครับดัตช์อาจจะไม่ใช่มหาอำนาจนะครับเหมือนกับเดิมอีกต่อไปแล้ว แต่ DNA ของการเป็นชาติที่ไม่เคยยอมจำนนกับอะไร การใช้ปัญญา การมีความกล้าหาญในการฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ เหล่านี้ทำให้ประวัติศาสตร์ต้องจารึกว่า พวกเขาคือผู้ที่สร้างประวัติศาสตร์ได้อย่างยิ่งใหญ่ และประวัติศาสตร์ของพวกเขาเน้นทำให้พวกเรารู้ว่าประวัติศาสตร์คือสิ่งที่มีพลังในการจุดประกายให้ผู้ศึกษาประวัติศาสตร์ทุกคน ดังคำกล่าวที่ว่า History inspires people to stand up.
The Standard Podcast. Eye opening for your ears.